สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณเมฆมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณเมฆขณะที่เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับเรื่องนานแค่ไหนก็จะรอ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณเมฆ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณเมฆตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อ่าโทรมาจากสัตหีบครับชลบุรีครับ
อยู่ที่สัตหีบชลบุรีฝนตกไหมครับเนี่ย
ตกครับผม
ตอนนี้หยุดหรือยัง
อ๋อหยุดไปแล้วครับตกเมื่อช่วงบ่ายๆครับ
หยุด อ๋อช่วงบ่ายๆใช่ไหม
ครับผม
เออนะครับคุณเมฆกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังครับครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยและปกติในติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสดทั้งย้อนหลังครับขับรถเดินทางก็ชอบฟังมากเลยครับ
โอ้โห โอ้โหขอบพระคุณมากๆยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยมาถึงประสบการณ์ที่คุณเมฆจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วกำลังขับรถเดินทางไปต่างจังหวัด
ครับผม
นานแค่ไหนก็จะรอคุณเมฆไปเจออะไรมา
ครับ อ่า เรื่องที่กำลังจะเล่าเนี่ย
ครับ
ตอนที่เล่ากับทีมงานหรือส่งเรื่องไปเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้เล่าจุดที่มันเกิดขึ้นมาเนาะผมจะเริ่มแล้วกันนะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะ ผมก็ไปราชการอยู่ที่จังหวัดตามริมน้ำโขงครับ
ครับ
อ่า เป็นหน่วยหน่วยหน่วยงานหน่วยหนึ่งก็ตอนนั้นผมยังอยู่ที่อุบลเนาะ
อืม
พูดพูดจังหวัดได้ไหมครับ หรือว่ายังไง
อ่าจังหวัดพูดได้ครับ
อ่าครับ แล้วผมต้องการย้ายไปอยู่ที่หนองคาย
ครับ
แล้วก็ผมก็เขียนเรื่องย้ายเขียนอะไรไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผมเขียนไปคือผมเขียนลงไปลงหนองคายเนาะ
อืม
แล้วผมก็
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออตอนนี้เลี้ยงน้องอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ย
เดินทางไปดู ครับมีลูกอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับครับครับโอเคขอโทษครับ
อ่ะต่อฮะต่อฮะ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอือฮึ
ครับ คือ คือผม คือผมอ่าแป๊บนึงนะครับ
ฮะ
สมาธิหลุดเลย
เออเออใช่เพราะว่าผมกลัวผมกลัวถ้าคุณเมฆเลี้ยงน้องอยู่เดี๋ยวสมาธิจะหลุด
ลูกยอม ครับครับครับ
เออ
ครับ ก็คือ ผมเนี่ย
อุ๊ย
ผม
อืม
ครับ ผมต้องเดิน การที่ผมจะไปย้ายไปที่ที่ทำงานที่ใหม่เนาะก็คือผมก็ไปดูที่ทำงานดูที่ทางดูที่อะไร
ครับ ครับ
ก่อนที่จะย้ายไปดูเส้นทางการเดินทางจะกลับบ้านจะอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ไปที่อำเภอศรีเชียงใหม่ซึ่งเป็นบก.ใหญ่ที่นั่น
ครับ
ไปตั้งแต่เช้า ก็ถึงประมาณดึกๆแล้ว
ครับ
ก็ไปถึงคุยกับเพื่อนคุยธุระอะไรเสร็จเรียบร้อย เพื่อนกับรุ่นพี่ที่ทำงานเขาก็บอกว่า อ่าจะไปเดินทางไปไหนต่อก็บอกว่าเออจะกลับบ้านต่างจังหวัดที่นั่น
ครับ ครับ
เขาก็บอกเฮ้ย รอนอนที่นี่ก่อนเส้นทางมันอันตรายนะอย่าเพิ่งรีบกลับ
อืม
อ่าผมก็เลยนอนที่เชียงใหม่คืนหนึ่ง ทีนี้รุ่งเช้าประมาณหกโมงนิดๆตั้ง
ครับ
จี พี เอส จะไปที่จังหวัดน่าน
อืม
มันขึ้นมาสามเส้นทาง
อืม
เส้นแรกเส้นเลาะตะเข็บชายแดนมาเลย
ครับ
อ่าผ่านจังหวัด เลยผ่านจังหวัดอะไรอุตรดิตถ์ไปน่านกับเส้นที่สองไปพิษณุโลก
ครับ
แล้วก็ขึ้นอุตรดิตถ์ไปแพร่น่านปกติผมไปเส้นพิษณุโลกเนาะผมไม่เคยไปเส้นนี้
ครับ
ทีนี้ผมก็ไปอ่านดูในรีวิวที่เขารีวิวเส้นทางอ่ะพวกกลุ่มบิ๊กไบค์พวกอะไรเขาก็บอกเส้นทางนี้ดีธรรมชาติสวยงามอะไรนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
ผมก็ดูไปเออ ก็ลองไปใหม่ก็ไปเส้นใหม่ดูเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดู
ครับ
ก็ออกเดินทางไป
อืม เดี๋ยวนะคุณ คุณเมฆจ๋า พอดีเสียงคุณเมฆค่อนข้างที่จะเบานิดนึง
ครับผม ครับผมได้ยินไหมครับ
อ่าโอเค อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดีกว่าอย่างงี้ดีกว่า
ได้ยินชัดไหมครับ ครับ
โอเคครับ
ก็เดินทางไปเรื่อยๆผ่านจังหวัดนู้นนี่นั่นไปเรื่อย
ครับ อืม
ๆอ่ามีอะไรแทรกป่ะครับ
ลมครับผม
แป๊บนึงนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
ครับโอเคครับ
ไม่เป็นไร อ่าโอเคโอเคครับ
ก็เดินทางไปเรื่อยๆคือ
อืม อืม ครับ
จุดเริ่มต้นของการที่จะย้ายเนี่ยคือ แฟนผมอ่ะเขาไม่เห็นด้วยแล้วเนาะ
ครับ
ว่าจะย้ายไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยก็ขับรถระหว่างทางไปก็ทะเลาะ กันด่ากันไปมา
อืม อืม อืม
อ่าตามภาษาครอบครัวทีนี้ผมก็หลุดปากผมออกไปว่า คือผมดูในอ่านในรีวิวเนี่ยมัน
ครับ
เป็นเขาเป็นดอยเป็นอะไรเยอะแยะเนาะ
อืม
ผมก็พูดไปว่า เออเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ ไปจอดบนเหวแล้วก็ผลักเขาตกลงไป
อ้ออ้อ
จะได้อะไรพูดพูดไปไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ทีนี้ก็ยิ่งทะเลาะกันใหญ่เลย
อ่า
ยิ่งด่ากันอะไรก็ ขับไปเจอศาลเจออะไร ผมก็ทักไปเรื่อยนะตามภาษาแต่แฟนผมเป็นคน
ครับ
เขาเชื่อเรื่อง โบราณเรื่องอะไรเนาะเขาบอกอย่าทักอย่าอะไรผมเป็นคน
ครับ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้พูดตรงเลยว่าเป็น
ครับ
ที่เปลี่ยน ความปากดีหรือว่าความคึกคะนองของผมไปเลยนะ
เออ ครับ
ครับก็คือผมก็ เดินทาง จากเช้าถึงเย็นประมาณห้าโมงนิดๆถึงอุตรดิตถ์แล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้กำลังจะเข้าบ้านผมแล้ว
อืม
มันจะมีสองเส้นทางซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
ตั้ง จี พี เอส ไป
อืม
อยู่ดีๆมันก็ไม่มีมันเหมือนมันไม่มีคลื่น หรืออะไรของโทรศัพท์นี่แหละ
ครับ
คือ จี พี เอส ดูไม่ได้แล้วตอนนั้น
อืม
แต่ไปถึงป้าย มันมีให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาคือถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ครับ
มันจะตัดไปทางแพร่
ครับ
แล้วก็วกกลับไปเข้าน่านได้
อา
แล้วทีนี้ทางขวาเนี่ยมันเป็นอำเภออำเภอหนึ่ง ในบ้านผมอะ
ครับ
ผมก็ด้วยความที่ผมไม่รู้และความที่รั้นของตัวเองเลยมั้ง
อืม
ผมเห็นอำเภอเนี่ย มันเป็นอำเภอบ้านบ้านเราแล้วนี่หว่าน่าจะไปเส้นนี้ดีกว่าใกล้กว่านะ
อืม ครับ
อ่าก็เลยตัดสินใจเลี้ยวขวาไป ก็ไม่ได้เปิด
อา
จี พี เอส ไม่ได้อะไรละขับไปเรื่อยๆขับไปไปเจอหมู่บ้านเจออะไรไปเจอคนระหว่างทาง
อา ครับ
ก็ไปถามเขา เขาก็บอกว่าเออไปได้ ก็ตามภาษาเหนือเนาะตามภาษา ชาวบ้านเขาก็บอกอุ้ย
ครับ
บอกไก่หรอกแหม บอกไก่แหมสองสามเขาปุ้นนะเข้าใจคำว่า
อาๆ
สองกิโลแมวไหมครับสองสามเขา
เออเข้าใจครับ เออ เขาบอกว่าปู๊นเนี่ย
โอ้โห
ยาวเลยนะ เออเออ
ไกลมากเลยครับ
ๆ ๆ ๆ
อ่าผมก็ขับไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ๆ
แล้วมันจะมีป้าย ไปอุทยาน
อืม
อุทยานหนึ่ง
ครับ
ครับ คือระหว่างทางที่ขับเข้าไปเนี่ย มันเป็นทางแบบว่าเป็นยางมะตอยเนาะ
อืม
แต่ว่ามีหญ้า มีหญ้าขึ้นกลางถนน
ครับ
คือมันเป็นเหมือนเส้นทางที่ไม่มีคนสัญจรไม่
ไม่ค่อยมีรถวิ่ง
ใช่ใช่ครับ
อื ม ๆ ๆ
ขับไปไปถึงอุทยาน ซึ่งวิวสวยมากเลย
ครับ
อ่าถ้าถ้าได้ไปเที่ยวกันวิวสวยมากเลยมองเห็นทิวทัศน์ฝั่งลาว
ครับ
ซึ่ง ถ้าหยุดจอดถ่ายรูปหรือคุยกับนักท่องเที่ยวหรือ คุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานก็จะไม่เกิดเรื่องนี้นะ
อืม ครับ
ก็ยังเจ็บใจตัวเองอยู่ทุกวันนี้
อา
ก็ด้วยความรีบ ก็ขับ เลยไปแล้วก็ ลงเหมือน ลงดอยอ่ะแล้วก็เจออุทยาน
ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานอยู่เขาก็มอง มองรถเอ๊ะเพราะว่าตอนนั้นรถรถเก่าผมเป็นป้ายอุบลเนาะเขาก็ดูมันไม่ใช่คนพื้นที่แถวเนี้ย
ครับ ครับ อืม
ขับมาทำไมก็ขับไปเรื่อยๆ ไปเจอ เลยอุทยานไปได้ประมาณกิโลหรือสองกิโลนิดๆนี่แหละ
ครับ
ก็ไปเจอเด็กเด็กผู้ชายเหมือนประมาณวัยรุ่น
อา อา
นั่งเล่นกับหมาอยู่กลางถนน
อืม กลางถนน
กลางถนนเลยครับ
ครับ ๆ
ก็ขับไปก็ไม่ได้บีบแตรไม่ได้อะไรเขาก็ลุก
อา
เดินหนีให้ แต่ลักษณะเนี้ย ก็ยังเถียงกับแฟนอยู่ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็ขับไป
ครับ ครับ
เขาก็มองตามมาเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้มีทีท่าอะไรแต่เขาก็หยุดนิ่งเฉยผมก็มองกระจกหลัง
อืม
ไป ก็ขับไปเรื่อย
ครับ
ๆดูป้ายกิโลไปเรื่อยๆ
อา
ก็ มันจะเปลี่ยนจากอำเภอนี้เป็นอีกอำเภอหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
หกสิบหรือแปดสิบกิโลเลยล่ะ
ครับ
ก็ขับไป น้ำมันก็ใกล้จะหมด
อา
แล้วก็ใกล้มืดแล้วด้วย แล้วก็เป็นคนสายฟังเรื่องผีเนาะ
ครับ
แล้วเคยได้ยินเรื่องเรื่องนึงนี่แหละมาเส้นบ้านผมนี่แหละว่าถ้าเกิด
อืม
พระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
แล้วจะออกจากที่นี่ไม่ได้ก็ก็คือแบบมันวนมาในสมองได้ไงก็ไม่รู้นะตอนนั้น
เออ ๆ ๆ ๆ
ก็ขับไป พี่แจ็คเคยได้ยินเรื่องเมืองบางบทหรือเมืองลับแลนะครับ
เคยครับ
มันอารมณ์มันเหมือนตอนนั้นเลยครับ
อา ๆ
ขับเข้าไป สองข้างทางเนี่ย มันยิ่งแคบลง
ครับ
ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็ ใบไม้อะเต็มทางเลยเหมือนไม่มีคนสัญจรมาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วตาม ขับไปก็จะเจอศาล
อืม
ลักษณะศาลนั้นน่ะเป็นศาลไม้เก่าๆนะ
ครับ
ผมก็ทักอีกละ
อา
แต่ผมก็ตีเลยทักทำไมเนี่ย
อา
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ
ไป ตอนนั้นไปทักว่าอะไร?
ศาลอะไรเนี่ยเก่าจังเลย
อาอา ๆ
แต่ก็ตีเลยผมก็ เออไม่ได้อะไร ผ่านไปประมาณสองสามโค้ง
ครับ
เจอศาลเดิมอีกแล้ว
อืม
ขับอีกนิดนึงเจอลักษณะเหมือนศาลเดิมทีนี้เงียบ
อืม อืม
ในรถเงียบแต่ลูกผมหลับมาแล้วแต่มีผมกับแฟนจะพูดกันอยู่สองคน
ครับ
เขาก็ให้กำลังใจระหว่างขับไป
อา
ทีนี้หนังไก่เริ่มขึ้นแล้ว
ครับขนลุก
ขนเริ่มลุก
เออ
ใช่ขับไปขนเริ่มลุก
อืม
ตะวันก็ใกล้ตกดินเรื่อยๆแล้ว ด้วยความที่ ลักษณะทางภาคเหนือเนาะ
ครับ
มันจะเป็นโค้งคดเคี้ยวไปมาเนี่ย
อืม ๆ
มันจะเหมือนกับเราขับวนอยู่ในเขานั่นเล่น แต่กิโลกิโลเมตรเปลี่ยนนะครับ
ครับ
แต่สภาพเหมือนเราวนอยู่ที่เดิม
เออ
มันเป็นความกดดัน บวกความเครียดบวกอะไรด้วยน้ำมันก็ใกล้จะหมด
ครับ
ในใจตอนนั้นบอก วกกลับดีไหม
อืม ใช่ ทำไมถึง ตอนนั้นถึง ถึงไม่วกกลับ
ก็มาไกลแล้วครับพี่
อืม ๆ ๆ
มาประมาณได้กิโลที่สามสิบสี่สิบกว่าแล้วอีกนิดเดียวจะเปลี่ยนไปเป็นอำเภออื่นแล้วอ่ะ
อืม เสี่ยงมากเลยอะ เออ
ใช่เสียงมากแล้ว
ครับ
ทางขวาเนี่ยเป็นเป็นผา
อืม
ทางซ้ายเป็นเหว
ครับ
เหวลึกมากเลย
อา
ทางก็ไม่ค่อยดีแบบ
ๆครับ
โอ้โหแบบใจผมตอนนั้นน่ะอยากจะกลับรถนะ
ครับ
แต่ถ้ากลับรถน่ะตกเหวแน่
อืม
แต่ขับไปดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละไปให้มันสุดเลย
ครับ ครับ ครับ
จำได้ว่าประมาณหลักกิโลเมตรหกสิบนิดๆล่ะ
อืม
ขับไปมันได้ยินเสียงเหมือนมีคนโดดหลังกระบะพี่แจ๊ค
ครับ
ปุ้ม
อุ๊ย
แต่มันถ้าเป็นกิ่งไม้อ่ะมันก็ต้องมีแบบเสียงเปาะแตะอะไรใช่ไหม
ครับครับ
ไม่มีเลย
เออ
อันนี้ผมได้ยินปุ๊บผมดัดกระจก
อา
ทุกอันอ่ะ
อา
ปรับไปไม่ให้ผมมองเห็นเลย
ครับ
ผมไม่กล้ามองแล้วตอนนั้น
คือไม่กล้ามองที่ท้ายรถตัวเอง
ไม่กล้ามองอะไรแล้ว
ที่หลังกระบะอืม
ไม่กล้ามองแฟนผมก็ไม่กล้ามองแฟนผมก็เงียบผมก็ถามได้ยินอะไรไหม
ๆครับ อา
แฟนก็บอกได้ยิน
อา
ก็คือขับไป
ครับ
ผมพูดเนี่ยผมก็ยังสั่นเลย
ครับ
ก็คือตั้งใจขับไปเถอะ
อา
ขับไปให้มันสุดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยออกอีกทีเดี๋ยวค่อยเจอหมู่บ้านเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
ครับ ครับ
แล้วขับไปมันเหมือนหรือว่าเป็นเสียงยางโดนใบไม้หรือเปล่า
อืม
แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่อ่ะมันเป็นเหมือนเสียงคนวิ่งไล่ตามหลังรถ
ครับ อา
เยอะเยอะมากเลยเป็นเสียงวิ่งใบไม้วิ่งอะไรวิ่งตามผมก็เออเอาวะไปให้มันสุดไหนๆก็ไหนๆละแต่ไม่รีบนะ
ๆครับ ครับ อืม ครับ
ขับในลักษณะของตัวเองแล้วผมมาเป็นทหารเรือเนาะผม
ครับ
นับถือเสด็จเตี่ยผมก็กำเสด็จเตี่ยผมแน่นเลยผมก็บอก
อา
เตี่ยช่วยลูกด้วยนะให้ลูกหลุดจากตรงนี้ไปให้ได้
อืม ครับ
ขอช่วยลูกหน่อยขับขับไปประคองสติตัวเองไป
อืม
ตัวนี่ขนลุกหน้าเหลืองเลยขับไปจนสุดแฟนผมก็เป็นกำลังใจเขาก็บอกว่า
ครับ
เออเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวก็หลุดแล้วเราก็นับกิโลเมตรลุ้นกันไปเรื่อย
อา
ๆจนไปประมาณแปดสิบนิดๆลักษณะดอยมันมองเห็นหมู่บ้าน
ครับ อืม
ข้างหน้าผมแบบโอ้ยใจโล่งเลย
ครับ
เจอละ ก็ขับ ลงไปจากตีนดอยได้ปุ๊บ
อา
ผมเจอเหมือนฐานป้อมทหารหรือป้อมอะไรสักอย่างแหละ
ครับ
เป็นเหมือน เมืองเก่าๆเลยแหละ
อา
แต่มีไฟเปิดนะแต่ไม่มีคน ผมลงมาได้ ผมรีบมาอ้วกเลยผมอ้วกออกมาเต็ม
ครับ
คือผมไม่รู้ว่าอ้วกเพราะอะไร
อา
แต่ตอนนั้น ตัวผมมันสั่น สั่นเพราะกลัวไปหมดเลย
ครับ
ไม่รู้ว่ากลัวเพราะอะไร แต่ผมเดินด้วยความที่เราสงสัยว่า
อืมอืม
อะไรที่มันตกมาหลังรถอ่ะ
ครับ
คืออะไร
ครับ
ผมเดินมาส่องไฟดูข้างหลัง ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม
แม้แต่กิ่งไม้ หรืออะไรที่ผมบรรทุกมันไม่มีขยับสักแง่
อืม
ผมก็สงสัยว่า มันเป็นอะไรวะ
ครับ
แต่ชั่วโมงนั้นแหละคือเราไม่กล้าดูแล้วแหละเราปล่อยผ่านไป
อา
เสร็จแล้วก็ ออกจากอำเภอนั้นกลับไปบ้าน โดยสวัสดิภาพไม่มีอะไร
ๆครับครับ
ก็อยู่บ้านที่น่านได้ประมาณสองสามวัน
อืม
คือในตอนนั้นอ่ะบอกจะไปทำบุญจะไปทำบุญให้อะ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ไปทำเลย
อืม
เพราะได้ ไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไร หลังจากอยู่บ้านครบกำหนดจะต้องกลับไปทำงานแล้ว
ครับ
ก็ขับกลับไป
อืม
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเส้นทางนะต้องไปเส้นพิษณุโลกอะไร
ครับ
ก็ขับกลับไป ไปถึงประมาณจังหวัดมุกดาหารไปอำเภอเบอร์เลย
ครับ
ซึ่งปกติแล้ว จี พี เอส ผมไม่เคยรวนนะ
อืม
วันนั้น จี พี เอส ทำเรื่องอีกแล้ว
ครับ
พาเข้าไปเหมือนในป่ายางป่าหนึ่ง
อา
แล้วก็ภาพบรรยากาศวันนั้นมันย้อนกลับมาเลย
ครับ
แฟนก็บอกเอาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
ขับก็ไปลึก ลึกไปได้สักพักหนึ่ง มีเสียง เหมือนถ้าแบบว่าเราขับรถแล้ว คนจากท้ายกระบะเรากระโดดลงอ่ะเราจะรู้สึกนะเหมือนมีโชคปุ๊บ
ครับ อืม
ผมก็พูดไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไรนะผมก็พูดออกมาเออ
ครับ
เออขับมาส่งถึงแล้วนะ เออถ้าเกิดติดรถติดอะไรมาด้วยกันระหว่างทางก็
อืม
ไม่ต้องตามมานะ
ครับ
ไม่ต้องตามมานะ
อืมอืมอืม
จะกลับบ้านแล้ว ก็คือถ้ามีอะไรตามมาก็ลงระหว่างทางนี่เลยไม่ต้องตามมา
ครับ
ก็ ไปถึง หน่วยแล้วก็ถึงบ้านสวัสดิภาพไม่ได้มีอะไร
ครับ
เช้ามาก็ได้ไปทำบุญทำอะไร ตามที่พูดไว้
ครับ
ก็ไปหาแม่หมอคนที่นับถือกัน
อืม
ที่
เดี๋ยวนะคุณคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวรบกวนปิดเสียงรายการก่อนฮะ
ปรึกษากัน ครับ ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่คุยกับผมแล้วเดี๋ยวเสียงตรงนู้นมันมันจะดีเลย์ เดี๋ยวคุณแม่จะงงเองจ้ะ
ครับครับ ครับปิดเสียงปิดเสียงรายการต้นหนึ่ง
ครับ
ฮัลโหลครับครับได้ยินไหมครับ
ครับ อ่าดีฮะดีครับ
ครับ
ครับ
ก็คือ ไปปรึกษา
อืมอืม
คนที่เรานับถือ
ครับ
ไปถึงเขาปุ๊บ ผมเขาเจอหน้าผมอ่ะ
อืม
ผมไม่ต้องพูดอะไรเลย
ครับ
เขาบอกว่าไปไหนมา เขาบอกกลับบ้านมา
ครับ
บอกว่า รู้ไหมเนี่ย เขาไม่ได้เอาเองถึงตายนะ
อืม
ถ้าเขาเอาเองถึงตายเองตกเหวตายไปแล้ว
ครับ
เขาแค่อยากจะกลับบ้าน ผมก็บอกฮะกลับบ้านอะไร
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าลองนึกย้อนไปดูสิ
อา ๆ
ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็นึกย้อนไป
อืม
ไอ้เสียงโดดลงกระบะนี่หรือเปล่าอ่ะ
อืม ๆ ครับ
อ่าที่เขาโดดลง
อืม ๆ ๆ ที่เขาโดดมาท้ายรถที่เราได้ยินเสียง
ใช่
ครับ
แล้วก็มาส่งเขา คือเขาก็พูด
อืม
ทำนองแบบว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าจะดูงมงายหรือเปล่านะเขาก็บอกว่า
อืม
ผมเนี่ย อาจจะเคยไปทำอะไรเขาหรือชาติที่แล้วอาจจะเคยเป็นทหารเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วไปฆ่าเขาหรือไปอะไรเขา
อุ๊ย
แล้วเขา
อา
ใช่เขาพูดถึงขนาดนี้เลยนะ
ครับ
แล้ว มันประจวบเหมาะกับว่าเราจะต้องไปที่นั่นพอดี
อา
คือเขาเหมือนเขารอมานานน่ะ
ครับ
รอมานานแล้วที่จะเจอผมอ่ะ
อา
แล้วเขาได้ติดรถผมมาแล้วเขาได้กลับบ้านคือเขาขอแค่กลับบ้านแล้วเขาพอใจแล้ว
ครับ อืม อันนั้นคือที่คนที่เขา เป็นเหมือนกับหมอดู
ใช่ครับหมอดู
บอกเรามาแบบนี้
ใช่ครับ
เออ ๆ ๆ ครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
ดีหรือไม่ดีนะ
ครับ
แต่หลังจากเหตุการณ์เนี้ย หนึ่งอ่ะคือผมถูกลอตเตอรี่กับแฟน
อืม
ติดกันแปดงวดเลย
โอ้
ครับ
อา
แล้วก็ สิ่งที่ตอนแรกที่เล่าว่า
ครับ
อยากจะย้าย อยู่ดีๆคำสั่งประมาณต้นต้นเมษายนนิดๆหกที่เจ็ด
อาๆ
คำสั่งออกฟ้าผ่าเลย
ครับ
ได้ย้าย
ครับ
แต่ได้ แต่ ไม่ได้ย้ายไปหนองคาย <laughs> ย้ายไปเชียงคานไปคนละที่
อา อา มันก็ไม่เกี่ยวกันถูกไหม
ไม่เกี่ยวกัน
เออ ๆ เดี๋ยวนะด
ครับ
คุณเมฆ เท่ากับว่า เมื่อกี้ผมติดอยู่คำหนึ่งที่คุณเมฆเล่ามาตั้งแต่แรก
ครับ
ที่บอกว่าคุณเมฆรู้สึกเจ็บใจมากที่ไม่ได้คุย ไม่ได้เจอเจ้าหน้าที่ ถ้าวันนั้นหยุดถ่ายรูปหรือว่าหยุดเจอคุยกับเจ้าหน้าที่จะไม่เจอเหตุการณ์นี้ มันมีนัยยะถึงอะไรอะ
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องเจ็บใจ
อ๋อ ลืมลืมเล่าไปหลังจากเจอหมู่บ้าน
ครับ อา
ก็คือ ชาวบ้านเขาถามว่ามาจากเส้นไหน
อืม
เขาก็ผมก็ชี้ไปว่ามาจากนู่นเขาบอกโอ้ย
อืม
มาทำไมเส้นนี้
ครับ
คนเขาไม่สัญจรกันนะตั้งหลายปี
อืมอืม
ทางก็ไม่ดีรถตกเหวก็มาทำไง
อืม
ก็คือ น่าจะเป็นจุดนี้แหละที่ผมเจ็บใจที่สุดถ้าเกิดผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่อ่ะผมอาจจะกลับทางเก่า
อื ม ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่
แล้วผมไม่ต้อง
เจ้าหน้าที่จะไม่แนะนำให้มาทางนี้แน่ๆ
ใช่ไม่ปล่อยให้ไปหรอก
อ่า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 โอเคเข้าใจละ
ครับแล้วก็
ครับ
ไอเด็กที่เจอกลางถนนหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่รู้
ผมว่านะส่วนตัวผมอะ ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับ อดีตชาติ คุณเมฆเคยไปฆ่าใครเขาหรอกผมว่าจริงๆแล้วถ้ามันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆอ่ะคุณเมฆต้องเจอหนักมากกว่านี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเป็นเรื่องของเวลา
ครับ อืม
ที่คุณเมฆดัน
ครับ
ต้องไปเส้นนั้นพอดีแล้วดันไม่เจอเจ้าหน้าที่คือตอนนั้นอย่างที่คุณเมฆบอกว่าถ้าคุณเมฆเจอเจ้าหน้าที่อ่ะ เขาไม่แนะนำให้เข้าไปแน่ๆแต่คุณเมฆไม่เจอใครก็เห็นว่าอ่ะ
ครับ ใช่
จี พี เอส มันให้ไปทางนี้ ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ทางมันก็เป็นเหมือนกับทางยางมะตอยลาดยางแต่
ใช่ ใช่
แค่รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ค่อยมีรถสัญจรมาเท่านั้นเอง
ใช่ครับหลายปีด้วยละ
เออเหตุการณ์ที่คุณเมฆไปเจอเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับ บางสิ่งบางอย่างที่เขาเห็นว่ามันไม่มีมนุษย์ผ่านมานานแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งมีมนุษย์ขับรถเข้าไปในที่ของเขาอ่ะ
อืม ครับ
เออแล้วไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาของเขาอ่ะเขาอาจจะ กระโดดมาใส่รถอาจจะมาทำอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนว่าทั้งหมดมันไม่มีอันตรายอะไรเลยจะมีอันตรายอย่างเดียวถ้า
ครับ
เราขาดสติ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้
เพราะอย่างที่คุณเมฆบอกว่าขวามือเป็นผาซ้ายมือเป็นเหว
ใช่ครับ ครับ
อ่าถ้าขาดสติแล้วตกใจกับไอ้เสียงนั้นน่ะคือผมชื่นชมอย่างหนึ่งทั้งตัวของคุณเมฆแล้วก็แฟน
ครับ
ทั้งคู่ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปที่บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรวิ่งตามถ้าเป็นคนปกติทั่วไปจะตกใจ และจะขับเร็วขึ้น
ครับ ครับ
ถ้าขับเร็วขึ้นแน่นอนมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเราก็ได้
เกิดแน่ๆแล้วก็
เออ
จะมีใครมาเจอไหม
เออ
นั่นแหละ
ก็ใช่อะสิ เออนะครับนั่นคือนานแค่ไหนก็จะรอจากน่าจะเป็นการคาดเดา จากทางหมอดงหมอดูอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนตัวผมนะผมอาจจะผิดก็ได้ส่วนตัวผมว่า
ครับ ครับ
ไม่น่าเกี่ยว คุณเมฆเข้าไปในที่ของเขาพอดี
ครับ ครับ
เออนะครับ
แต่ก็มัน มันก็เป็นในความโชคร้ายผลโชคดีก็
อืม ครับ
ได้ได้เปลี่ยนที่ มีโชคมีลาภแล้วก็
อืม
เจอคนที่ดีเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะจากร้ายกลายเป็นดีอะ
ครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น
เรื่องนี้นะ ใช่ครับ
นะโอเคได้ครับคุณเมฆนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวเลี้ยงน้องต่อ
ครับผม อ่า
คุณเมฆ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงน้องต่อ
ครับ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 
เออนะครับน้องกี่ขวบแล้วฮะเนี่ย
ก็มีสองคนครับมีหกขวบกับแปดขวบคนครับ
โอ้ยสนุกสนานเลย นะครับผมโอเคได้คุณเมฆขอบพระคุณมากๆนะ
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ